สวัสดีค่ะ ชื่อกันโกะนะคะ ทำงานที่สำนักงานเขตดุสิตนะคะ ซึ่งเป็นงานที่เข้ามาในโครงการอาสาพิการของท่านผู้ว่านะคะ
อืม ค่ะ
เราจะต้องต่อสู้กับตัวเอง
อืม
ให้ผ่านพ้นความไม่ได้ไปให้ได้
ค่ะ
อันนี้คือมันต้องต่อสู้แรงเยอะเหมือนกัน คือมันต้องใช้ใช้พลังกายพลังใจสูงมากในการที่เราจะลุกขึ้นมาทำอะไรใหม่ๆสักอย่างหนึ่งมันก็จะมีเหมือนกันที่แบบว่าคนพิการกับคนไม่พิการอ่ะเขาก็บอกว่าเอาอะไรที่ทำไม่ได้อ่ะคนพิการบอกว่าทำไม่ได้อย่างเงี้ยตัวเองก็จะไม่ทำอย่างเงี้ยไม่
อื ม
อยากให้ลองอะค่ะอยากให้คำว่าไม่ได้มันออกมาจากปากคนอื่นโดยที่เราไม่ได้พยายามอะไรเลย
ในช่วง Self Check In อยากให้น้องกรรโกะช่วยแนะนำตัวเองหน่อยสิคะ
สวัสดีค่ะ ชื่อกันโกะนะคะ คือชื่อกรรณิการ์ วงเพ็ญค่ะ จบการศึกษาจากมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์นะคะ ศูนย์รังสิตสาขาภาควิชาภาษาศาสตร์นะคะ คณะศิลปศาสตร์ค่ะ ก็คือเราเคยมองเห็นเป็นผู้พิการทางสายตาเลือนลางเนี่ย สภาพแวดล้อมที่เปลี่ยนไปนะคะทำให้สายตาเรามืดลง
ตอนนั้นอายุประมาณเท่าไหร่อะคะ
คิดว่ามัน drop ลงอย่างรวดเร็วตอนอายุ ยี่สิบห้า เขาก็เลยแบบว่า
อ๋อ
ไปฟื้นฟูอย่างเงี้ยค่ะเขาก็ให้ฟื้นฟูแล้วก็ในขณะเดียวกันเราก็เรียนที่มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ไปด้วยอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ อืม
ใช่
แล้วปัจจุบันน้องกรรโกะทำอาชีพอะไรบ้างคะ
ก็ปัจจุบันนะคะก็คือทำอยู่ทั้งหมดสาม อ่า สามอาชีพหลักเลยนะคะก็คืออาชีพแรกอาชีพแรกเลยนะคะก็คืองานประจำเนี่ยก็คือทำงานที่สำนักงานเขตดุสิตนะคะ
อ่าค่ะ
ซึ่งเป็นงานที่เข้ามาในโครงการอาสาพิการของท่านผู้ว่านะคะ
อืม ค่ะ
ซึ่งทำงานทางด้านประชาสัมพันธ์และทะเบียนนะคะฝ่ายประชาสัมพันธ์และฝ่ายทะเบียนเนาะอาอาชีพที่สองนะคะที่ทำนะคะท่านก็ทำเกี่ยวกับเรื่องของนักเขียนและบล็อกเกอร์นะคะ
อืม อื
ก็คือเป็นทั้งนักเขียนแล้วก็เป็นทั้งบล็อกเกอร์การท่องเที่ยวนะคะ
ม
เป็นนักเขียนสารคดีด้วยนะคะงานที่สามเนี่ยที่ทำนะคะเป็นงานเกี่ยวกับเรื่องของการทำงานด้านวิชาการนะคะ
ค่ะ
เกี่ยวกับการทำ blend ชา การทำ sensory นะคะ แล้วก็รวมถึงการเป็น
อืม
panel ของของสามสถาบันนะคะคือมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์นะคะมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าธนบุรีนะคะ
ค่ะ ค่ะ อืม
รวมถึงมหาวิทยาลัยสถาบันชาและกาแฟแม่ฟ้าหลวงนะคะ ก็คือทำเกี่ยวกับเรื่องของการ blend ชา การทำกิจกรรม sensory เกี่ยวกับเรื่องของรสสัมผัส กลิ่นสัมผัส แล้วก็อารมณ์สัมผัสนะคะของของกลุ่มชา
อืม โอ้ทำเยอะแยะมากมายเลยนะคะ แต่ว่าจริงๆอ่ะเท่าที่ รู้จักกรรโกะเนี่ยพี่ก็รู้จักในนามของที่เป็นบล็อกเกอร์การท่องเที่ยว
ค่ะ อันดับแรกเลยอะคะที่เรารู้สึกว่าเราอยากจะเป็นบล็อกเกอร์การท่องเที่ยวนะคะ
อืม
สิ่งแรกที่เราค้นพบเลยเราก็คิดว่า เอ่อ เราก็คิดว่า เอ่อ แม้เราจะเป็นคนพิการทางสายตา เราจะเป็นคนตาบอดเนี่ย แต่สิ่งที่เราสามารถก็คือเราก็ใช้ชีวิตได้เหมือนกับคนไม่พิการทั่วไป
อืม
เพียงแต่ว่าเราอาจจะเปลี่ยนวิธีการในการที่จะจดจำแยกแยะ แล้วก็วิเคราะห์สิ่งต่างๆที่มันอยู่ตรงหน้าเราอะค่ะ
อื ม ความโดดเด่นของบล็อกเกอร์อย่างที่กรรโกะเป็นหรือว่าที่ทุกคนรู้จัก นั่นก็คือกรรโกะสามารถที่จะเดินทาง แล้วก็สามารถที่จะบันทึกเส้นทางใช่ไหมคะ ให้สำหรับคนที่พิการทางด้านสายตาได้เดินทางตามที่กรรโกะเคยเดินในเส้นทางต่างๆ
ใช่ค่ะ อ่า จริงๆแล้วเนี่ยนะคะ เรื่องของการบันทึกเส้นทางการเดินทางอะค่ะ มันเป็นเรื่องของประสาทสัมผัส
อืม
ที่เราเหลืออยู่อะค่ะ ที่เรามีอยู่เนี่ย เรานำมาใช้ทั้งหมดเลยค่ะ
ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็น หนึ่ง คือเราจะไม่จำเหมือนคนที่เขามองเห็นน่ะค่ะ คนที่เขามองเห็นเนี่ยเขาจะมองว่า
อืม
เอ่อ ฝั่งนี้เนี่ยมันตรงกับอะไร อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่าเราจะจำว่า
อา
อ่า ถ้าสมมุติว่าเราเดินเลาะกำแพงไปนะคะ ถ้าเราเลี้ยวซ้าย เราจะไปถึงจุดหนึ่ง ถ้าเราเจอทางเลี้ยวขวา
อืม
เราจะไปถึงอีกจุดหนึ่ง ถ้าเราเจอกลิ่นไก่ย่าง สิ่งที่เราจะเจอก็คือว่า
อ๋อ
อา โอเค เดี๋ยวมันจะต้องถึงอีกจุดๆหนึ่งแล้วนะ
ถึงจุดแล้วอ่ะแล้วถ้าวันนั้นเขาไม่มาขายอ่ะ
ถ้าคันนั้นเขาไม่มาขาย อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออ
เราจะจำ อ่า สิ่งอื่นร่วมด้วยนะคะ เราใช้สภาพแวดล้อมอื่นร่วมด้วยเช่น
อ๋อ
เราจะเจอทาง เราจะนับทางเท้าที่มัน อ่า สมมุติว่าเราจะต้องเดินก้าวขึ้นก้าวลงอะกี่ครั้ง
กี่ครั้ง
อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แต่ว่าในส่วนของอย่างเช่นพวกสิ่งอำนวยความสะดวกอย่างเช่น Braille Box หรือว่าอย่างเช่นเอ่ออะไรอะเกี่ยวกับเรื่องของคนพิการทางด้านสายตาเนี่ย
ค่ะ
อุปกรณ์ต่างๆพวกนี้มันยังมีไม่ทั่วถึงในเส้นทางที่กรรโกะไปใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
เออเพราะฉะนั้นเนี่ยเอ่อ กรรโกะก็ต้องแบบทดสอบ
ใช่
มาเรื่อย
ทดสอบความเป็น Universal Design ก่อนว่าเรา เขามีให้มาก เรามากน้อยแค่ไหน
ๆอ่า
อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะมันก็เป็นอุปสรรคหนึ่งที่ทำให้จริงๆแล้วคนพิการทุกประเภทเนอะไม่กล้าที่จะออกมาใช้ชีวิต
ใช่
เพราะว่าเราก็กังวลในเรื่องของว่าเอ๊ะเราจะไปได้ไหม
ใช่
อ่าแล้วกรรโกะไม่เกิดความกังวลตั้งแต่ตอนแรกๆหรอที่เราเริ่มออก
เริ่มมองไม่เห็น อย่างงี้ใช่ไหมคะ
อ่าใช่ค่ะ
เอ่อ ถามว่ากังวลไหม มันก็เป็นความกังวลในช่วงแรกจริงๆแหละค่ะแต่ว่าถ้าเราเปลี่ยน
อืม
อ่า ทัศนคติ เราเปลี่ยน attitude แล้วว่ามันคือความท้าทาย มันคือเรื่องสนุก
อื
ทุกอย่างมันจะหายไป มันจะคิมันจะกลับด้านหมดเลย
ม
อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
เราจะไม่คิดเลยว่าไอ้สิ่งที่เราเจออะมันคือแง่ลบ มันเป็น positive thinking ที่เวลาเรากลับด้านแล้วเนี่ย
ค่ะ
คือทุกอย่างมันจะแบบว่า พร้อมที่จะช่วยเหลือเรา
ค่ะ
ในรูปแบบอีกรูปแบบหนึ่งที่โลกเขาได้จัดเตรียมเอาไว้แล้วอย่างเงี้ยค่ะ
เตรียมไว้ให้อ่า ทีเนี้ยพี่อยากถามเกี่ยวกับเรื่องของความรู้สึกเมื่อกี้ กรรโกะบอกว่ามาพอมาทำงานเนี่ยมันก็จะต้องมีการร้องขอต้องกล้าที่จะพูด
ใช่ค่ะ
แล้วก็ต้องกล้าที่จะปฏิเสธบางอย่างที่เราว่าเราก็ทำได้
ใช่ค่ะ
เพราะไม่อย่างนั้นในการใช้ชีวิตประจำวันของเราเราก็จะต้องไปเจอผู้คนมากมายเนาะหลากหลาย่ที่บางคนเขาก็ไม่เข้าใจในเรื่องของความพิการ
ใช อา
กรรโกะเอาวิธีการเนี้ยก่อนที่จะเข้ามาทำงานที่เนี่ยเอามาใช้ใช่ไหมมีวิธีการในการที่จะ เรียนรู้กับคนทั่วๆไปยังไงที่มาทำงานที่นี่
อ่า ต้อง เราจะต้อง เราต้องว่ากันตรง ๆ เลยนะคะ หมายถึงว่าเราต้อง เราต้อง อ่า ให้ ให้ความเห็นกันตรง ๆ ว่า การที่กรรโกะเนี่ยเข้ามาทำงานที่สำนักงานเขตเนี่ย มันเป็นเรื่องใหม่ของพี่ ๆ ทุกคน แล้วก็มันเป็นเรื่องใหม่ของตัวเราด้วย
อ่า
เพราะเราไม่เคยอยู่ในหน่วยงานของรัฐมาก่อนเลย บางครั้งเนี่ยเราอาจจะต้องลดความอิสระในบางกรณี
อืม
เพื่อที่ว่าจะทำให้ทีมหรือว่าทีมเวิร์กของเราเนี่ยสามารถที่จะดำเนินไปได้อย่างเข้มแข็ง
อืม
และเราต้องเพิ่มศักยภาพในบางกรณี เพื่อที่จะทำให้ทีมของเราเนี่ย รู้ใน ในเรื่องราวของสิ่งสิ่งเดียวกัน นั่นคือเรื่องของ potential เรื่องของความเข้มแข็งว่าเรา strong ตรงไหน
อืม
เราจุด มีจุด weak ตรงไหน จุด strong ตรงไหน เราสามารถที่จะผ่อนผัน
อืม
หรือว่าเราสามารถที่จะร้องขอ เราสามารถที่จะปฏิเสธตรงไหนได้บ้าง เพื่อที่จะให้ทุกฝ่ายเนี่ยเข้าใจว่าเราสามารถทำได้ทำไม่ได้ในสิ่งนั้น
อื ม ทางคนที่เขาไม่พิการหรือเป็นเจ้าหน้าที่รัฐอยู่แล้วเนี่ยเขาก็จะได้เรียนรู้ในเรื่องของความพิการของเราว่าเอ้ยเขาสามารถอยู่กับเราได้นะเพราะจริงๆอ่ะตั้งแต่เริ่มต้นเลยอ่ะเขาจะมีความกังวลในเรื่องของการที่จะใช้ชีวิตร่วมกับคนพิการ
ใช่ค่ะ ใช่ ใช่ ถูกต้องค่ะ นี่คือเรื่อง
อ่า
อันนี้คือสิ่งที่ถูกต้องเลย เพราะว่าต้อง ต้องใช้เวลาในการ อ่า ทำความเข้าใจกับตัวของคนพิการและคนไม่พิการที่ทำงานร่วมกันนิดหนึ่ง อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่ ใช่ ในส่วนของการเดินทางท่องเที่ยวของกรรโกะอะค่ะมันมีผลในเรื่องของการเข้าใจการใช้ชีวิตร่วมกับคนทั่วไปเหรอคะในการที่จะใช้ชีวิตแบบ inclusive อยู่ร่วมกันอย่างร่มเย็นเป็นสุขอะค่ะสิ่งที่สำคัญหรือว่าอุปสรรคที่กรรโกะเห็นว่าเอ๊ะเราจะสามารถออกไปใช้ชีวิตได้มันควรที่จะมีอะไร
ค่ะ ก็เดี๋ยวกรรโกะขออนุญาตแยกเป็นสองประเด็นนะคะ ก็คือประเด็นแรกก็คือเรื่องของสิ่งที่สำคัญนะคะ
ค่ะ
ในการที่จะไปใช้ชีวิตข้างนอกเนี่ยมันมีอะไรบ้างนะคะ
อืม อืม
ค่ะ กับอีกประเด็นหนึ่งก็คือเรื่องของอุปสรรคในการเข้าไปใช้ชีวิต
อุปสรรค
อ่า กับคนทั่วไปที่เวลาเราไปท่องเที่ยวอะไรอย่างเงี้ยค่ะว่าเราจะต้องเจออะไรบ้างนะคะ
อืม ค่ะ
อย่างประเด็นแรกเงี้ยค่ะ สิ่งที่สำคัญนะคะ ในการที่เราจะต้องใช้ชีวิตออกมาท่องเที่ยวนะคะ
อือฮึ
สิ่งที่สำคัญเลยคือเราจะต้องสามารถอยู่ได้ตัวเองโดยที่พึ่งพาคนอื่นให้น้อยที่สุด เพราะว่าเวลาที่เราเดินทาง เวลาที่เราแบบออกไปเที่ยวเนี่ย สมมติว่าเราไปปราณบุรีอ่ะ เราไปเดินหาดทรายอ่ะ หาดทรายเนี่ยมันทำไมถึงเล่นไม่ได้ ทำไมมันถึงเล่นได้
อืม
คือเราจะได้รู้ว่าสิ่งนี้แหละ
อืม
มันคือประสบการณ์ชีวิตที่ไม่มีใครมาพูดให้คุณฟัง ส่วนประเด็นที่สองก็คือเรื่องของอุปสรรคอะนะคะ อุปสรรคที่เราเจอนะคะ เราอาจจะไปเจออ่าระหว่างการเดินทางเนี่ย เราอาจจะไปเจอสิ่งที่เขาไม่เข้าใจเรา เช่นว่า
อ
เราจะต้อืงอ่าอาจจะต้องต่อสู้กับ
ม
attitude บาง attitude เช่นว่าคนตาบอดเนี่ยไปน้ำตกไม่ได้ เพราะว่ามันเป็นขั้นๆขั้นๆขั้นๆ
อา
เราก็อธิบายไปว่าโอเคนะ เรามีไม้เท้า เรามีคนนำทางนะ
ค่ะ
อะไรอย่างเงี้ยเราสามารถไปได้
อืม
เราให้เราลองดูก่อนไหมอะไรอย่างเงี้ย
อืม
แต่เราจะไม่ลบเล้าเขาว่าต้องลองดูในแบบที่ว่าต้องไปให้ถึงสุด เราอาจจะลองดูแค่ชั้นเดียวก่อนก็ได้คราวหน้าเรามาใหม่
อืม
ถ้าเรายังมีชีวิตอยู่ เราก็สามารถมาได้เรื่อยๆ
อืม
โดยที่แบบไม่ต้องไปแบบว่า อธิบายให้เขาฟังแบบชัดเจนขนาดนั้น ขอให้เขาแค่มองเราแบบว่าค่อยเป็นค่อยไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออมันก็เป็นการเรียนรู้ทั้งตัวเราเองด้วยนะว่า
ใช
เราจะต้องเรียนรู้ว่า
่
เอ๊ย เราไปได้จริงหรือเปล่า กับคนที่เขาพาเราไปอะ เขาก็จะได้เรียนรู้
ใช่เขาจะได้เรียนรู้ว่าเขาจะได้พาเราไปได้จริงไหม
อา
อะไรเป็นอุปสรรคอย่างเงี้ย
พอถ้าเกิดสมมุติเราทำได้จริง
ถ้า
เขาก็จะได้แบบเป็นตัวอย่างว่า เฮ้ย ไปได้ แล้วเขาก็จะได้บอกคนอื่น ๆ ด้วย
ใช่ค่ะ เขาจะได้บอกคนอื่นๆ เขาจะได้จัดทริปให้กับคนตาบอด
อา
คนไม่พิการรวมกัน อะไรอย่างเงี้ยค่ะ อย่างอันนี้ค่ะ เดี๋ยวเล่าให้ฟังเรื่องหนึ่ง
ค่ะ
อาทิตย์ก่อนเนี่ยไปขึ้นเขาคิชฌกูฏมา
ฮะ
จริงๆค่ะ ไปขึ้นเขาคิชฌกูฏมา
โอ้โฮ
ทุกคนน่ะบอกเราหมดเลยว่ามันไปไม่ได้หรอก เพราะว่าเราอะมองไม่เห็นนะมันเป็นสิ่งที่มันยาก
อา
มันท้าทายเกินไป
อืม
ขึ้นเขาอะคนตาดีเขายังขึ้นไม่ได้เลยอะไรอย่างเงี้ยยังลำบากเลย
ยังลำบากเลยอืม
ลองไปถึงตรงนู้นนะคะ แล้วก็ค้นพบว่าคนตาบอดก็สามารถขึ้นเขาคิชฌกูฏได้ เพราะว่ามันเป็นขั้นบันได
อืม
ขั้นบันไดไม้มันจะไม่เท่ากัน แต่เรามีไม้เท้า แล้วคือเรามีไม้
อาแล้วคนที่ไปด้วยเป็นไง?
คนที่ไปด้วยเขาก็บอกโอเคค่ะ
อาโอเค
คือเขาก็รู้สึกว่า อ่า โอเค มันก็มีความเปิดกว้างขึ้นนะ
อา
อะไรอย่างเงี้ย เขาก็แบบว่าเขาได้ดีใจที่ได้ไปกับเราอะไรอย่างเงี้ย
เห็นกรรโกะพูดว่า ยังมีอีกข้อหนึ่งในการที่จะใช้ชีวิตร่วมกับคนในสังคม นั่นก็คือ
ก็คือเรื่องของการทำงานค่ะ เรา เราไปเที่ยวแล้ว เราจะต้องหาสิ่งที่ support เราในการไปเที่ยวด้วยนั่นคือเงินนะคะ
ก็ต้องเลี้ยงชีพนะ
<laughs> ต้องเลี้ยงชีพนะคะแล้วถ้าเราไม่มีตังถ้าเราไม่มีเงินเราก็จะไปเที่ยวไม่ได้นะจ๊ะ
อ่าอันนี้สำคัญ อ่าค่ะ
โอเคค่ะ
ค่ะ
นะคะเราก็ต้องมี life เอ่อ work life and balance นะคะ ก็คือมีสมดุลในการใช้ชีวิต ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเรื่องของชีวิตเรื่องของงานเรื่องของอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
เราก็ต้องทำให้มันมีความสมดุลเพื่อที่จะสร้างความสุขให้กับตัวเองแล้วก็ผู้อื่นได้ โดยที่เรารู้สึกว่าเรื่องราวของเราเนี่ยมันไปสร้างแรงบันดาลใจให้กับผู้คนที่เขายังไม่อยากจะลุกขึ้นมาต่อสู้ หรือว่ายังไม่อยากที่จะลุกขึ้นมาทำอะไรก็ได้ที่มันเป็นประโยชน์ต่อตัวเองหรือสังคมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อืม จากเมื่อสักครู่ในที่เราคุยกันเบรกที่แล้วเนี่ยในเรื่องของการใช้ชีวิตเนาะในเรื่องของการอาจจะเรื่องของการทำงานเป็นบล็อกเกอร์แต่วันนี้กรรโกะมาเป็นเจ้าหน้าที่ของภาครัฐ
ค่ะ ค่ะ
ในส่วนของประชาสัมพันธ์ด้วยเนาะเขตดุสิตอันนี้ดูแลอะไรบ้างนะคะ
<chuckles> ใช่ ใช่ค่ะ ค่ะ ก็คือของกรรโกะเนี่ยนะคะ ก็คือเป็นประชาสัมพันธ์เป็นด่านหน้าเนาะในการที่จะรับประชาชนนะคะ
นั่นน่ะสิประชาสัมพันธ์อืม
เขาก็จะมาติดต่อเพื่อที่จะทำนู่นทำนี่ เช่นทำบัตรหายทำบัตร
หมายถึงว่าประชาชนทั่วๆไปใช่ไหมคะจะต้องมาติดต่อกรรโกะ
ใช่ <coughs> ใช่ ประชาชนทั่วๆไปเขาก็ต้องมาติดต่อที่หน้างานของเราก่อนอันดับแรกนะคะ
อืม
เพื่อที่จะมาไปต่อในจุดๆอื่นนะคะ
อืม
อย่างบางคนอย่างเงี้ยค่ะ เขาก็จะแบบเออมาทำงานทะเบียนนะคะ ก็คือแบบเออจะมาติดต่อฝ่ายปกครองต้องไปที่ไหน ติดต่อเรื่องนี้ต้องไปฝ่ายไหน ติดต่อเรื่องนั้นต้องไปฝ่ายไหน
อื
คือเราจะต้องรู้ cover ของทั้งเขตแล้วว่า
ม
เขตเราทำอะไรบ้าง
เจอแบบว่าเคสที่แบบว่าบางทีแบบหนักๆมะ
อ่า เจอเคสที่หนักๆใช่ไหมคะ
อืม
เราเป็นคนที่ไม่ค่อยตะโกนเสียงดัง
ค่ะ
เราไปเจอคนหูแบบ เออพี่พอจะเข้าใจใช่ไหมคะว่าคนตาบอดกับคนที่หู หูไม่หูไม่ปกติก็คือคนหูหนวกเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
สื่อสารกันแทบยากมาก
อ๋อ
เรา create ความเป็น universal design ในพื้นที่ของเราด้วย
อ
อันนี้คือสิ่งที่สำคัญมาก
ื ม
เพราะว่าเราจะต้องเขียนอะไรต่อมีอะไรไว้ในคลิป
ค่ะ
ในคลิปหนีบกระดาษ เขียนอักษรเบรลไว้
ค่ะ
ตู้กดคิว แล้วก็ต้องเขียนอักษรเบรลไว้ เพื่อที่ทำให้เราสามารถกดได้โดยที่ไม่เป็นอุปสรรค
เราออกแบบเองเหรอหรือว่ามีคนอื่นช่วย
ออกแบบเอง อันนี้คือเราต้องเป็นคนออกแบบเอง เพราะว่าตัวเราทำงาน เรารู้ว่าเราทำงาน เราจะต้องทำยังไง
อื
สิ่งที่เราทำได้
ม
อันนี้คืออย่างที่เราบอกประเด็นแรกเลย เราทำอะไรเพื่อใครได้บ้าง แล้วถ้าเรามีอุปสรรคในการให้ข้อมูล มันก็จะไม่ smooth
อ
สิ่งที่มันหายไปก็คือเรื่องของ
ื ม
potential เรื่องของอ่าเขาเรียกว่าความ success หรืออะไรอย่างเงี้ย เรื่องของความสำเร็จเนี่ย
อืม
ที่เราอยากจะให้มันเกิดขึ้นในกทมที่ว่าเขาจ้างงานเราเพื่อที่จะให้เรามาทำงาน
พี่กำลังนั่งนึกว่าในส่วนของกรรโกะเนี่ย กรรโกะพยายามที่จะเหมือนนึกถึงคนที่เขามา
ใช
ใช้บ่ริการ
ใช่ค่ะ
ว่าเขากลับไปเนี่ยเขาจะต้องได้ได้ประโยชน์สูงสุดความประทับใจอย่างเช่น
ความประทับใจถูกต้องค่ะ
คุณโกะเป็นประชาสัมพันธ์ แต่เราก็มีมีอุปสรรคในเรื่องของการการทำงานของเราอยู่แต่เราจะพยายามที่จะสร้างสถานที่ทำงานให้เราอ่ะสามารถที่จะช่วยเหลือคนอื่นได้
เซอร์วิซ ใช่
โดยที่ตัวเราอ่ะจะต้องช่วยตัวเองให้ได้ก่อน
ถูกต้อง ใช่ค่ะ
เพราะฉะนั้นอันนี้ก็เราก็พยายามที่จะจุดเขาเรียกนะเหมือนอุดรูรั่วของเราด้วยที่จะทำให้งานของทุกๆคนเนี่ยประสบความสำเร็จไปด้วย
อืม ใช่อุดรู้เรื่อง ใช่ แล้วก็เซตระบบ งานทะเบียนน่ะ ให้อยู่ใน อ่า ให้เขตอื่นสามารถมาดูได้ด้วยว่า
อ๋อใช่สิเพราะฉะนั้นเนี่ยกรรโกะก็จะเป็นต้นแบบในการที่จะให้เขตอื่นๆนำไปปรับใช้ด้วย
ใช่ ใช่ค่ะ
อ๋อ เออเนอะ
ก็คือเราจะแบบว่า ถ้าแบบว่า ถ้าเผื่อว่าเขตอื่นอยากมาดูงานทะเบียนเรา อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ติดต่อกับผอ. หรือว่าติดต่ออะไรอย่างเงี้ยค่ะ มาดูงานทะเบียนได้เลยว่า สามารถที่จะให้พิ คนพิการเนี่ยสามารถช่วยงานทะเบียนได้ยังไง เขาจะต้องไม่ปฏิเสธคนพิการทางสายตาที่จะให้ทำงานถ้าเราทำได้
ค่ะ ส่วนคน ส่วนคนพิการทางด้านสายตาก็ดูกรรโกะเป็นตัวอย่างในการที่จะจัดกระบวนการทำงานของตัวเองเนี่ยเพื่อที่จะทำให้งานนั้นประสบความสำเร็จได้
อ๋อ อย่าว่าอย่าว่าดูเราเป็นตัวอย่างเลยค่ะ
ใช่ไหม
เราก็ไม่ เราก็รู้สึกว่า เออ เรายังแบบ อ่า อาจจะแบบว่า อ่า ยังไม่อาจ ยัง ยังมีประสบการณ์ไม่ ไม่เท่าหลาย ๆ คนที่เขาเก่งกว่าเราอะค่ะ
อ่า
แต่อยากให้ดูระบบที่เราสาม เราทำขึ้นมาเนี่ยเป็นตัวอย่างมากกว่าว่า เออ เนี่ยมันทำได้นะอะไรอย่างเงี้ย
อืมอืม
แล้วมันใช้แค่อุปกรณ์ไม่กี่อย่างที่ ที่มันสามารถที่จะแบบไปได้ก็คือมัน
อืม
อุปกรณ์แค่สติกเกอร์ใส สเล อ่า เครื่องเขียนเบรลนะคะ
อืม
ขับเคลื่อนได้แทบทั้งระบบเลย
อุปสรรคของกรรโกะในนิยามความหมายของกรรโกะคืออะไรเพราะพี่ไม่เห็นอุปสรรคเลย
อุปสรรคก็คือเราจะต้องต่อสู้กับตัวเอง
อืม
ให้ผ่านพ้นความไม่ได้ไปให้ได้
ค่ะ
อันนี้คือมันต้องต่อสู้แรงเยอะเหมือนกัน คือมันต้องใช้ ใช้พลังกายพลังใจสูงมากในการที่เราจะลุกขึ้นมาทำอะไรใหม่ๆสักอย่างหนึ่ง อย่างเดี๋ยวจะเล่าเหตุการณ์ให้ฟังเรื่องหนึ่งก็คือว่า
ค่ะ
เอ่อ เป็นเหตุการณ์ที่เราจะต้องบันทึกสมรสเก่า สูติบัตรเก่า ซึ่งมันไม่มีในระบบ
อืม
เราจะต้องเก็บ
อ่าใช่
ใช่ เราจะต้องเก็บ อ่า เลข สิบสาม หลักของเขาเนี่ย คนที่มาจด
ลงเข้าระบบคอมพิวเตอร์ใช่ไหมคะ
กับเรา ใช่เอาเข้าระบบคอมพิวเตอร์ สิ่งนี้เนี่ยเราจะต้องละเอียดมากก็คือ เราจะต้องจดทั้งชื่อนามสกุลเลข สิบสาม หลัก ชื่อของอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
ถ้าเผื่อว่าเป็นสำนักงานเขตอื่นก็โทรมาอย่างเงี้ยค่ะ เขาไม่รู้เลยว่ากรรโกะเป็นคนจด
ค่ะ
ค่ะ เพราะว่าเขาไม่รู้ว่าคนที่ทำงานให้คุณน่ะคือคนตาบอด
นั่นน่ะสิ
ใช่ สิ่งนี้คือ คือเราอยาก คือเราอยากให้เขารู้ว่า ไม่ว่าจะพิการหรือไม่พิการเนี่ย สิ่งที่สำคัญคือถ้าเราทำจุดไหนได้เนี่ยมันความพิการอ่ะมันไม่มีจริงหรอก มันมีแค่สภาพแวดล้อมเท่านั้นแหละที่มันทำให้เราอ่ะเป็นคนพิการ แล้วอีกอย่างหนึ่งคืออุปสรรคตรงนี้คือเราอยากจะสื่อให้ทุกคนเนี่ยเห็นว่า มันมันไปยากจังเลยอ่ะกับการที่ทำให้ทุกคนจะคิดแบบนี้ได้อะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
มันยากจริงๆเพราะว่าทุกคนยังคิดว่าคนพิการยังต้องเป็นผู้รับอยู่เลย
อืม อืม
คนพิการจะต้องแบบเออ ต้องเป็นต้องรอความช่วยเหลือนะอะไรอย่างเงี้ยแต่จริงๆแล้วเนี่ยคือ
รอความช่วยเหลือ อืม
เราก็ให้ความช่วยเหลือของคนอื่นได้นะ เพราะว่าตอนที่กรรโกะตอนว่างอ่ะกรรโกะก็ไปทำจิตอาสาช่วยเหลือคนอื่นเขาเหมือนกันอย่างสองสามอาทิตย์ก่อนเขามีการมาบริจาคเลือดอะเนาะที่สำนักงานเขตเงี้ยค่ะ
ค่ะ
ไม่เห็นต้องใช้สายตานะในการที่เราจะแบบไปช่วยเขาแบบนั้น
นั่นน่ะสิ
ใช่
เราก็มีเลือดเหมือนคนอื่นใช่ไหม
ใช่เรามีเลือดด้วยกันแล้วก็ไปบริจาคด้วยกันอันนั้นคือเป็นจิตอาสาที่เราสามารถทำได้โดยที่ไม่ต้องใช้สายตาแล้วก็
อา
เราก็ ลบภาพจำที่ว่าคนพิการเนี่ยจะต้องเป็นผู้รับตลอดอะไรเงี้ย ไปอย่างน้อยแม้เพียงคนเดียวก็ถือว่าประสบความสำเร็จอะค่ะ
อืม วันนี้ในเรื่องของการทำงานร่วมกับคนทั่วๆไปก็เป็นสิ่งที่สำคัญที่ภาครัฐกำลังผลักดันเนอะ
ใช่
สิ่งที่สำคัญวันนี้ที่กรรโกะ
เราต้องผลักดันตัวเองด้วย
นั่นน่ะสิ สิ่งที่กรรโกะพูดถึงประเด็นนี้ว่าอยากที่จะพูดมากเลยนั่นก็คือในเรื่องของ
ให้เออ
inclusive workplace
ใช่ค่ะ
การที่เราจะใช้ชีวิตร่วมกันในสถานที่ทำงานของแต่ละสถานที่เนี่ย สิ่งที่สำคัญเลยที่กรรโกะอยากที่จะฝากทั้งตัวคนพิการและสถานประกอบการ สิ่งเนี้ยคือกรรโกะอยากจะฝากอะไรคะ
อยากจะฝากอยากจะฝากให้ทุกคนช่วยกันเปิดใจทั้งสองฝ่ายเลยค่ะ เปิดใจทั้งสองฝ่ายเลยว่า อ่ะเรามาดูกันไหมว่าอันเนี้ยเราทำเราทำได้ไหม
อืม
มันก็จะมีเหมือนกันที่แบบว่าคนพิการกับคนไม่พิการอ่ะเขาก็บอกว่าเอาอะไรที่ทำไม่ได้อ่ะคนพิการบอกว่าทำไม่ได้อย่างเงี้ยตัวเองก็จะไม่ทำอย่างเงี้ยไม่
อื ม
อยากให้ลองอะค่ะ
ค่ะ
ทุกอย่างคือเรื่องสนุกทุกอย่างมันคือเรื่องท้าทายเราลองทำก่อนไหมว่าเราทำได้หรือไม่ได้จริงๆอย่าให้คำว่าไม่ได้มันออกมาจากปากคนอื่นโดยที่เราไม่ได้พยายามอะไรเลย
จริง